สวัสดีค่ะพบเราวันนี้กับดิฉันณัฐาชื่นพลนะคะ วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูการผลิตสินค้าทางวัฒนธรรม หรือว่า CPOT ของจังหวัดขอนแก่นค่ะ ที่เขานั้นได้เลือกนำตัวอักษรไทยน้อย แล้วก็ลายฮูปแต้ม หรือจิตรกรรมฝาผนังที่บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ของคนในพื้นที่ภาคอีสานมาผลิตเป็นสินค้าค่ะ
อักษรไทยน้อยและลายฮูปแต้มที่จารึกบนฝาผนังสิมที่วัดชัยศรีบ้านสาวัตถีตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองขอนแก่น ถูกนำมาพิมพ์ลงในเสื้อยืด เข็มกลัด แก้วลายผ้าไหม กลายเป็นสินค้าทางวัฒนธรรมหรือซีพอตของจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเกิดจากกระทรวงวัฒนธรรม มีนโยบายให้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดต่างๆ ผลิตสินค้าทางวัฒนธรรม เพื่อเสริมสร้างความรักความผูกพัน ความภาคภูมิใจในบ้านเกิด และการสืบสานของดีบ้านฉันจากรุ่นสู่รุ่น ลายฮูปแต้มและอักษรไทยน้อย จึงเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของจังหวัดขอนแก่น ที่ถูกนำมาเผยแพร่คุณค่า ผ่านทางผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย
นำเสนอว่าจังหวัดขอนแก่นเนี่ย เป็นจังหวัดที่มีเสน่ห์ทางวัฒนธรรมอยู่ในสมัยศรีโคตบูรณ์ลานช้างนะคะมันจะมี9เสน่ห์ที่กระทรวงวัฒนธรรมประกาศนะคะอย่างเช่นอุดรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นเสน่ห์บ้านเชียงนะคะของเราเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มของเสน่ห์ศรีโคตบูรณ์ลานช้างซึ่งมันจะเกี่ยวกับ วิถีชีวิตของคนลาวนะคะ ของคนลาวเชื่อมโยงไปมีอยู่10จังหวัดนะคะแต่ทีนี้ของเรานี่มาเลือกเอาทำเป็นอักษรไทยน้อยนะคะนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์นะคะก็อยากจะฝากไว้ว่า ถ้าท่าน คิดถึงวัฒนธรรมไทยอยากจะสร้างความภาคภูมิใจอยากจะนำความเป็นไทยนี้ ประชาสัมพันธ์หรือว่าจะไปเมืองนอกสมมตินะคะอยากจะได้ของฝาก สักชิ้นหนึ่งหรือ2ชิ้นก็ตามที่มันเป็นของจังหวัดขอนแก่น แล้วมัน สร้างความภาคภูมิใจหรือความเป็นไทยได้ก็เรียนเชิญอุดหนุนผลิตภัณฑ์ซีพอตนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมนะคะ
กลุ่มทอผ้าไหมบ้านหัวฝาย ตำบลปอแดง อำเภอชนบท และกลุ่ม SKJ Design เป็นกลุ่มนำร่อง ที่ได้นำลายฮูปแต้ม และอักษรไทยน้อย มาบรรจงสลักลงไปในสินค้า และได้พัฒนาต่อยอดตาสินค้าทางวัฒนธรรม กระทั่งสามารถนำสินค้าออกจำหน่ายในท้องตลาดได้
เพราะว่าอีกหน่อยขอนแก่นเราก็จะเป็นเมืองไม้อย่างเงี้ยค่ะก็ต้อนรับทำ product ขึ้นมาคอยต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในเมืองขอนแก่นนะคะเช่นเสื้อยืดที่ติดตู้เย็นหรือว่าเข็มกลัดอย่างเงี้ยค่ะเป็นสินค้าที่ซื้อง่ายแล้วก็เป็นเชิงสากลอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมี product ตัวอื่นๆเข้ามาอีกเช่นแก้วน้ำแก้วกาแฟหรือว่าเครื่องประดับเงี้ยค่ะกำลังทำผลิตออกมาค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้
ความพิเศษของผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม คือจะจำหน่ายภายในจังหวัดขอนแก่น สามารถเป็นของฝากสำหรับผู้มาเยือน เป็นการช่วยยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ และสร้างรายได้เพิ่มให้กับชุมชน สินค้าทางวัฒนธรรมเหล่านี้ มีจำหน่ายที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น สุธนานิลหุตถ่ายภาพ ชนิตาประเสริฐสวัสดิ์ ทีมข่าว NBT ขอนแก่น รายงาน
ปิดท้ายวันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปดูกลุ่มสตรีตัวอย่างนะคะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ได้มีการใช้เวลาว่างจากการเว้นการทำนารวมกลุ่มทำขนมขายรายได้ดีเป็นอาชีพเสริมจุนเจือครอบครัวหลังฤดูการทำนาค่ะ กลุ่มสตรีบ้านหนองครามตำบลจันดุมอำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ สาธิตวิธีการทำขนมกะหรี่พลับและก็ขนมนางเล็ดนะคะ เพื่อส่งขายเป็นอาชีพเสริมหลังฤดูการเก็บเกี่ยว และเว้นว่างจากการทำงาน โดยได้รับการสนับสนุนจากกศน.พลับพลาชัยในการฝึกอบรมและเงินทุนเริ่มต้น ส่วนการจำหน่ายค่ะ ก็จะส่งตามส่วนราชการ บางวันมียอดสั่งจำนวนมากต้องเร่งทำขนมกันเร็วขึ้น ซึ่งขนมที่ผลิตนั้นจะไม่ใส่สารกันบูดนะคะ และก็จะจำหน่ายหมดวันต่อวันทำให้สมาชิกในกลุ่มมีรายได้ไปช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวเพิ่มขึ้นเฉลี่ยคนละ 3,000 บาทต่อเดือนค่ะ ปิดท้ายวันนี้ค่ะมีข่าวประชาสัมพันธ์มาฝากกันนะคะ โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะกำหนดจัดงานตลาดกล้วยไม้นะคะ ที่บริเวณคลองผดุงกรุงเกษมข้างทำเนียบรัฐบาล ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิการะยะเวลา 3 เดือนค่ะ โดยงานนั้นจะเริ่มวันจันทร์ที่ 19 มกราคมเป็นวันแรกนะคะ คุณผู้ชมที่ชื่นชอบกล้วยไม้ก็อย่าพลาดนะคะ ไปเลือกซื้อกล้วยไม้อุดหนุนเกษตรกรกันค่ะ วันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีค่ะ